ผลิตภัณฑ์ที่เห็นนี้ถ้าดูผ่านๆท่านผู้ชมคงคิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากกระดาษสา แต่ถ้าดูให้ดีๆจะปรากฏเส้นใยของพืชชนิดหนึ่ง เป็นอะไรนั้นไปชมกันครับ
แหมอาจารย์เจิมศักดิ์ครับผมมองดูแล้วยังไงยังไงก็เหมือนกับกระดาษสาที่เราคุ้นตากันดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นพืชอะไรเราลองไปถามเจ้าของแนวความคิดนี้ดีกว่านะครับ
พื้นที่ของตำบลบ้านเสด็จเนี่ยนะคะปลูกสับปะรดมากที่สุดค่ะตั้งหมื่นกว่าไร่ และทีนี้จากการที่เขาตัดผลผลิตของสับปะรดออกมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของใบเนี่ยทิ้งขว้างอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนะคะหรือบางทีก็เขาก็จะเผาทิ้งเผอิญว่าได้ไปเห็นหลายๆที่มาว่าเขาทำกระดาษจากพืชชนิดนู้นพืชชนิดนี้ก็เลยได้แนวคิดว่าเอ๊ะใบสับปะรดนี่น่าจะทำเป็นกระดาษได้
นั่นไง เหมือนที่ผมเดาไว้แล้วไม่ผิดเลยผมน่าจะคิดออกตั้งแต่แรกแล้วนะเพราะระหว่างทางที่มาตำบลนี้จะเห็นไร่สับปะรดเรียงรายกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาไม่น่าเชื่อเลยครับว่าที่นี่จะสามารถนำของที่เหลือใช้จากการเกษตรมาแปรให้มีค่าได้แทนที่จะจุดไฟเผาทิ้งไปเฉยๆซึ่งช่วยลดปริมาณขยะการเกษตรให้กับชุมชนเป็นการลดต้นทุนในการกำจัดและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
สิ่งสำคัญที่สุดนะคะแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย ใบพวกนี้เราจะทิ้งเฉยๆตอนนี้เกษตรกรเนี่ยจากการทำตรงนี้ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ไอ้หน่อสับปะรดที่เห็นนี่เป็นหน่อที่เขาจะต้องทิ้งอยู่แล้วจะต้องตัดทิ้งจะต้องรื้อทิ้งเนี่ยชาวบ้านก็สามารถนำมาขายให้กลุ่มผลิตกระดาษได้ โดยขายในราคาที่1,000 หน่อ400 บาทนะคะ1,000 หน่อ400 บาทแล้วก็ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ตั้ง3ตำบลทั้งเสด็จตำบลเสด็จตำบลบ้านแรงและตำบลบุญนาคนะคะตอนนี้มีตำบลที่4คือตำบลต้นธงชัยนะคะของอำเภอเมืองที่ทำกระดาษใบสับปะรดนะคะ
นอกจากจะขายหน่อที่ตัดทิ้งได้แล้วเกษตรกรยังมีรายได้เสริมจากการทำกระดาษใบสับปะรดเป็นแผ่นซึ่งกระบวนการผลิตก็เหมือนกับการทำกระดาษจากต้นสาคือจะต้มใบให้เปื่อยยุ่ยจากนั้นจึงนำมาปั่นจนได้เยื่อแล้วจึงนำไปแตะกับแผ่นเฟรมตากให้แห้งก็จะได้กระดาษอย่างนี้แหละครับ จากตรงนี้เองทำให้เกษตรกรมีรายได้เสริม 6,000 ถึง 7,000 บาทต่อเดือนแต่ถ้าใครมีฝีมือที่จะประดิษฐ์เป็นชิ้นงานก็จะได้ 3,000 บาทต่อเดือนผลิตภัณฑ์ออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับสักชิ้นไหมครับท่านผู้ชม
ในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้นำชุมชนเป็นถึงกำนันตำบลบ้านเสด็จและดิฉันเป็นประธานกลุ่มผู้ปลูกสับปะรดจังหวัดลำปางนะคะมีแนวคิดว่าถ้าสามารถทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีกินมีใช้เนี่ยฐานะความเป็นอยู่ดีเนี่ยการพัฒนาอะไรมันก็ง่ายยิ่งขึ้นค่ะคุยกันรู้เรื่องนะคะปากท้องเขาอิ่มเนี่ยเรื่องของการพัฒนาก็จะเจริญตามค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้าไปสู่สถาบันการศึกษาสู่สปช.สู่กรมสามัญศึกษานะคะโรงเรียนขยายโอกาสในพื้นที่ทั้งตำบลเสด็จบ้านแรงบุญนาคเนี่ยให้มาดูงานแล้วเอาหลักสูตรนี้นะคะเข้าไปสู่โรงเรียนเพราะถือว่าหลักสูตรเหล่านี้เนี่ย เด็กที่เรียนจบมาสามารถประกอบอาชีพได้ตรงนี้ได้มันช่วยเราได้แล้วมันทำให้เรารู้ถึงความเป็นจริงของสภาพสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ว่าเราเป็นคนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราเกี่ยวข้องกับสับปะรดปู่ย่าตายายเราปลูกสับปะรดตลอดมาและสับปะรดนี่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรมั่งถ้าคนเราที่เรียนมากเนี่ยแต่รู้แต่วิชาการแต่ทำอะไรไม่เป็นจบมาเด็กมันถึงตกงานนะคะไม่ได้มองสภาพความเป็นจริงของท้องถิ่นว่าตอนนี้ท้องถิ่นของตัวเองมีอะไรมั่งก็ต้องหยิบตัวนี้ขึ้นมา
เห็นไหมครับ เราสามารถนำวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรมาเปลี่ยนแปลงเป็นของที่มีค่าได้ ซึ่งช่วยสนับสนุนให้เกิดธุรกิจของชุมชน